ได้เลยนี่ก็จะได้จัง
เนี่ย
อืม คุยกับผม
มาดูกันนะครับว่าข้างในเป็นอะไรครับผม จะสวยไหมครับจะสวยไหมครับมารอลุ้นกัน ต้องรอเทสด้วยครับว่าเสียงมันยังไงครับ มันดังดีหรือเปล่าครับ รอลุ้นรอลุ้นนะครับ กล่องราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ดูนะครับ รอชมนะครับรอชมครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ชม ของสวยๆงามๆเลยครับ
แพ็คมาอย่างดีเลย
ดูนะครับห้ามโยน ห้ามโยนห้ามอะไรนะครับ
นี่เลย
โอ้โห ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว อือหือ โอ้โห นี่ครับยังมีอีกชั้นหนึ่งครับนี่แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ
เธออยู่เรื่อยไป
เนี่ยรอดเหรอ
ห่างกันแค่ เอื้อมมือ มามันรองกันมึง
ไม่มีอะไรครับไอ้นั้นครับนี่ครับโอ้โห
แสงไฟ
ดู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  มาครับมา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 
รีเวอร์นะครับรีเวอร์
โอ้ยยอยังสวย
ไม่ยังไม่เห็นดี
โอ้โห
ต้อง test เสียงก่อนนะครับ test เสียงก่อนนะครับ
ดูนะครับพอรู้แล้วนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ พอรู้แล้วนะครับว่าเป็นอะไรครับ นี่ อุ้ย อุ้ยยอ
รถบัมนะครับรถบัม
สุดยอด โอ้โห
เสียบปลั๊กก่อนมึง
นี่แหละครับ
เบ็ดเบ็ดเบ็ดไม่มี
ที่เขาเรียกว่า
นี่ใช่
รถบรรทุกเครื่องเสียง
ครับผม
โอ้โหเสียงดังดีด้วยนะครับ ลองดูเลยครับผม มีไฟด้วยดูดิสวยอย่างสวย นี่นะครับ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี งานเขาเนี้ยบละเอียดมากเลยนะครับดูครับ ทีนี้เราลองมา test เสียงกันเลยนะครับ เทสเสียงว่ามันจะเป็นยังไงครับ ไอ้ลำโพงเสียงดังอยู่นะครับ ไม่ใช่เสียงเรา
อ่า
สวยมากนะครับ นี่ ฮีโน่ฮีโน่โอ้โหย
รู้ว่ามันจะปวดเพียงใด ที่หลอกให้รักที่หลอกให้คิดไปไกล
โอ้โห ย
เธอจะได้รู้ว่าความเสียใจมันมากมายเท่าไหร่ คนหนึ่งยังรักอีกคนไม่รักต้องการจะไป
สุดยอดครับสุดยอด เสียงดีมากเลยครับคันนี้ โอเคนะครับ สภาพสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ
ไม่รู้
นี่นะครับ สวยมากเลยครับผม
คงไม่เข้าใจ
โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเสือฟีล์มด้วยนะครับผม ไปก่อนครับทุกคน ไป
ของกู